มาต่อที่ข้อ 41 กันเลยค่ะ ข้อ 41 โจทย์ถามว่า ข้อใดจับคู่อวัยวะและ embryonic germ layer ต้นกำเนิดได้ถูกต้อง germ layer ต้นกำเนิดเนาะ choice ข้อ 1 brain เป็น ectoderm ข้อ 2 ovary เป็น endoderm ข้อ 3 intestine เกิดมาจาก mesoderm ข้อ 4 dermis ectoderm และข้อ 5 pancreas mesoderm นี่ โจทย์ embryonic germ layer ต้นกำเนิด ก็คือจับคู่ว่าอวัยวะเนี่ย เกิดมาจากอันนี้หรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ต้องจำเหมือนกัน เนาะโอเค ทีนี้ มาดูซิว่า ตับอ่อนอ่ะ เกิดมาจาก mesoderm ใช่หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ ตับอ่อนเกิดมาจาก endoderm endoderm เนาะโอเค ส่วน dermis ก็คือชั้นผิวหนังใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ชั้นนอกสุดเนาะ เป็นชั้นที่อยู่ถัดจาก epidermis เข้าไป ซึ่งเป็น ectoderm หรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ เป็น mesoderm mesoderm แล้ว intestine ล่ะ ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็ก เกิดมาจาก mesoderm หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่นั่นเอง เกิดมาจาก endoderm เหมือนตับอ่อนเลย แล้ว ovary ล่ะ ovary นี่คือ endoderm หรือเปล่า ovary ก็คือรังไข่ใช่ไหม เกิดมาจาก mesoderm เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 ค่ะ สมองเป็น ectoderm จริงๆ อันนี้อ่ะก็คือต้องจำเนาะ แต่ว่ามันก็พอจะเดาได้อยู่นิดนึง แต่ว่าการที่เราจะเดาได้เราต้องมีพื้นฐานความรู้นิดหน่อย ไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยแล้วจะมาเดาเนาะ อย่างอันเนี้ย intestine กับ pancreas ก็คือตับอ่อนกับลำไส้เล็กใช่ไหม มันเป็น endoderm ก็คือสังเกตง่ายๆเลยก็คือมันจะเป็นอวัยวะข้างในเนาะใช่ไหม เป็นอวัยวะที่แบบอยู่ข้างในตัวเราแบบ สมมติเรามองจากชั้นนอกลงไปอ่ะเราก็จะเห็นผิวหนัง เห็นผม เห็นขนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถัดเข้าไปอีกก็เป็นชั้นไขมัน เป็นชั้นผิวหนังที่ลึกลงไปอีก อะไรประมาณนี้คือเราสามารถพอที่จะเดาได้อยู่ในระดับหนึ่งอะว่าเป็น endoderm เนาะ ก็คือแบบเป็นอวัยวะภายในอะส่วน dermis อะมันไม่ใช่ผิวหนังชั้นนอกสุดไง มันมี epidermis epidermis เป็นผิวหนังชั้นนอกสุด ทีนี้ epi มันแปลว่าประมาณว่าเป็นพื้นผิวเนาะทีเนี้ย dermis มันก็เลยไม่ใช่ ectoderm มันก็เลยเป็น mesoderm เพราะว่ามี epidermis อยู่ก่อนมันอีกทีใช่ไหมอยู่นอกมันอีกทีเนาะ ส่วนอันนี้อ่ะมันก็เหมือนว่าเราต้องจำอ่ะเพราะว่าบางทีแล้วอ่ะทุกอย่างมันก็มีข้อยกเว้นเนาะคือพี่ว่าเรา จัดเป็นหมวดหมู่ก็ได้เวลาเราท่องอ่ะอย่างเช่น ทางเดินอาหารเป็น endoderm อะไรประมาณนี้เนาะมันจะช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้น ง่ายกว่าเรามาจำแต่ละอวัยวะว่าอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรลองจัดเป็นหมวดหมู่แล้วจำเป็นหมวดหมู่แล้ว ก็จำข้อยกเว้น แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วส่วนใหญ่เขาก็มักจะออกข้อยกเว้นอะไรประมาณนี้แหละเนาะโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อ41ตอบข้อ1นะคะสมองเกิดจาก ectoderm เนาะ